สวัสดีครับข่าวกีฬาค่ำ
สวัสดีค่ะ
NBT ครับอยู่กับตูนและกีตาร์เช่นเคยครับไปเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวนักวอลเลย์บอลสาวไทยชุดเนชั่นลีก 2024 รอบคัดเลือกสนามที่ 2 ที่มาเก๊านะครับอย่างที่คุณกีตาร์บอกไปเมื่อสักครู่นะฮะทุกคนชื่นมื่นครับหลังจากเราเอาชนะโดมินิกัน ซึ่งเป็นถึงอันดับ 9 ของโลกไป 3-1 เซตเก็บชัยชนะเป็นครั้งแรกจากการลงสนาม 5 นัดนะครับแล้วก็เพิ่มสถิติสำหรับการชนะโดมินิกันนี่เป็นครั้งที่ 2 และในการเจอกันทั้งหมด 6 ครั้งหลังสุดครับและล่าสุดเป็นบรรยากาศการเวทเทรนนิ่งนะฮะของนักวอลเลย์บอลสาวไทยภายใต้การคุมทีมของโค้ชยะณัฐพลศรีสมุทรนาคนะครับก็ให้เวทเทรนนิ่งรักษาความฟิตฟื้นฟูร่างกายหลังจากลงเล่นเกมแรกและเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะลงสนามซ้อมเน้นแก้ไขจุดบกพร่องในเกมที่แล้ว แล้วก็รูปแบบการเล่นที่เราจะต้องเจอกับฝรั่งเศสนะครับอย่างที่กีตาร์บอกคือเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยเพราะนั้นต้องศึกษาการเล่นให้ดีเดี๋ยวฟังเสียงโค้ชยะสักหน่อยครับ
ค่ะ อืม
ก็ เรามีโอกาสได้พัก 2 วันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับทีมเรา เพราะว่า เราจะเจอกับฝรั่งเศสนะครับอีก 2 วันแล้ว เราก็มีโอกาสที่จะได้ทำการบ้านนะทีมฝรั่งเศส แล้วก็แก้ไข ตำแหน่งบางตำแหน่งนะครับ rotation บาง rotation ของเรา
ก็
ส่วนวิภาวีสีทองนะครับหัวเสาดาวรุ่งที่ทำไป 16 คะแนนในเกมล่าสุดก็ออกมายอมรับครับว่าก่อนแข่งเนี่ยมีอาการไข้แล้วก็กล้ามเนื้อตึงครับแต่เดี๋ยวในนัดที่2เนี่ยจะเตรียมตัวให้ดีที่สุดฟังเสียงวิภาวีสักหน่อยครับ
ก็ก่อนหน้านี้มีอาการป่วยนะคะก็แล้วก็ ที่เล่นเมื่อวานก็มีอาการตึงๆนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็แบบมีทีมแพทย์ที่ดูแลแล้วก็ทีมกายภาพค่ะเมื่อวานก็คือ รักษาเต็มสูบมากก็คือแบบพบแพทย์กายภาพแล้วก็นวดด้วยทุกอย่างเลย เต็มที่ค่ะก็จะ recovery ร่างกายของตัวเองให้ดีที่สุดก็จะพยายามพักผ่อนแล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมค่ะ
ล่าสุดวันนี้เข้าไปดูในโซเชียลมีเดียของนุสราต้อมคำนะฮะบอกว่าตอนที่ติดทีมชาติครั้งแรกก็ได้โค้ชยะนี่แหละที่สอนเซตบอลจนกระทั่งเราพัฒนาไปสู่ระดับโลกได้
ค่ะ อา อืม ค่ะ
เหมือนกับจะเป็นการสำทับว่าใครที่ยังกังขาในความสามารถของโค้ชยะขอให้มั่นใจได้
อา ค่ะ โดยเฉพาะในสนามนี้นะคะก็จะมีการติวมือเซตของเราเป็นพิเศษสำหรับโค้ชยะนะคะแล้วเมื่อสักครู่นี้ทางวิภาวีบอกว่าไม่สบายใช่ไหมคะเป็นไข้
ครับ อืม อืม
ขนาดเป็นไข้นะคะกดไป16แต้มทั้งรุกและรับเด่นมากเมื่อวานนี้นะคะ
นั่นดิ เนี่ยดูไม่ออกเลยนะว่าไข้ขึ้นนะฮะ
<laughs> ใช
เดี๋ยว่ดูว่าพอไม่ปวดตัวแล้วเอาจริงก็จะขนาดไหนนะครับ
อ่า โอเคค่ะก็สำหรับทีมสาวไทยนะคะจะลงสนามนัดที่2ของสัปดาห์ที่2อย่างที่บอกไปเจอกับฝรั่งเศสทีมอันดับ15ของโลกวันศุกร์ที่31พฤษภาคมนี้ย้ำอีกครั้งเวลา 11:30 น.นะคะไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วฝรั่งเศสเนี่ยก็อันดับโลกน้อยกว่าเรานะคะเพราะฉะนั้นเกมวันศุกร์นี้น่าจะดูกันสนุกนะคะส่งกำลังใจเชียร์สาวไทยกันเยอะๆนะคะคือจริงๆจะบอกว่าเหนือชัยชนะจากโดมินิกัน
อืม ครับ
เราเนี่ยได้คะแนนเพิ่มมา 2.7% นะคะก็ทำให้เราเนี่ยกลับขึ้นมาอยู่อันดับที่
อืม
13 ของโลกได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
คือผลมาจากการฝึกซ้อมที่เข้มข้นการปรับแผนเปลี่ยนตัวผู้เล่นใหม่ของสตาฟโค้ชนะคะ
อืม
แล้วก็รวมถึงความมุ่งมั่นด้วยมองว่าน่าจะมาจากเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็เลยทำให้แมตช์ที่ผ่านมาสาวไทยเนี่ยมุ่งมั่นมากเป็นพิเศษแล้วผลก็คือสร้างความสุขให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย คือผลแพ้ชนะมองว่าคนไม่ได้ติดยึดติดขนาดนั้นแต่มองว่า
ขอให้เต็มที่เถอะ
คือเล่นแล้วสนุกเล่นเต็มที่เล่นแล้วเข้าขากัน
อืม ครับอันนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นที่สุดนะฮะแล้วก็ต้องให้เครดิตกับทุกๆคนไม่ใช่แค่เฉพาะนักกีฬารวมถึงโค้ชแล้วก็สตาฟทุกๆท่านด้วย
นะคะ ใช่ถูกต้องค่ะ มากันที่